สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีด่านปีนเชือกของ Spartan หรือว่า rope climb นั่นเองนะคะ เราจะใช้แรงขานะคะ เป็นกำลังหลักในการส่งตัวเราขึ้นไปค่ะ เพราะว่าคือลำพังแขนเนี่ยไม่พอแน่นอนนะคะ เราจะใช้ขาค่อยๆยืนขึ้นไปแบบนี้นะคะ ขาลงก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่อยๆลงระวังมือลูดนะคะ เจ็บกันมาเยอะแล้วค่ะกับด่านนี้ เดี๋ยวจะมาลองดูที่ขากันแบบซูมๆนะคะ ว่าเราวางเท้าไว้ยังไงได้บ้างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมีการล็อกเชือก2 step แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบกันเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นการส่งแรงแล้วก็จะได้เหยียบเท้าตัวเองเนี่ยยืนขึ้นไปได้นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวขึ้นจะใช้ฝั่งไหนก็ได้ตามที่เราถนัดนะคะ แล้วเชือกก็ควรจะอยู่ชิดกับตัวเราเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันอีกรอบนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้สังเกตที่เท้านะคะ ว่าจะมีการเกี่ยวขึ้นแล้วก็ทับกันแบบนี้ แล้วก็ยืนขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้แขนขึ้นสูง ขาขึ้นสูง ยืนขึ้นไป เอาขาขึ้น แล้วเหยียบไว้ให้มั่นแบบนี้นะคะ ขาขึ้น เหยียบให้มั่นแบบนี้ ขาลงก็ค่อยๆหย่อนก้นลงมานะคะ แล้วก็สไลด์ลง สไลด์นี่ต้องคลายเชือกออกนิดนึงด้วยนะคะ มันจะได้ไม่บาดเราค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ